กำหนด f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 4x จงหาจุดวกกลับ จุดตัดแกน x และวาดกราฟอย่างคร่าวๆ ขั้นตอนที่ 1 เราจะหาจุดวกกลับ จากฟังก์ชัน f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 4x เราจะได้ค่า a เท่ากับลบ 1 b เท่ากับ 4 จากสูตรลบ b ส่วน 2a จะได้เท่ากับลบ 4 ส่วนด้วย 2 คูณลบ 1 ก็ออกมาเป็นลบ 4 ส่วนลบ 2 ลบหารลบได้บวก ก็ออกมาเป็น 2 จากนั้นหา f of 2 โดยการนำ x แทนที่ด้วยเลข 2 เข้าไปในสมการ เราก็จะได้เป็นลบ 4 บวกด้วย 8 ลบ 4 บวก 8 เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดวกกลับก็คือ 2 4 นั่นเอง จากนั้นเป็นการหาจุดตัดแกน x เราจะให้ค่า y หรือฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 0 เราก็จะได้ว่าลบ x กำลังสองบวก 4x เท่ากับ 0 การแก้สมการ เราจะคูณลบเข้าไปตลอด เพื่อทำให้พจน์หน้าจากลบกลายเป็นบวกนะคะ คูณลบเข้าไปตลอด งั้นพจน์จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ เอาละทีนี้เราก็ใช้การดึงตัวร่วม ดึง x ออกมานะคะ พจน์หน้าก็จะเป็น x ค่ะ แล้วก็พจน์หลังดึง x ออกแล้วก็จะเหลือเป็นลบ 4 ได้เท่ากับ 0 จากสมการนี้เราจะได้ค่า x ออกมา 2 ค่า ในตำแหน่งแรกนะคะ x จะเป็น 0 ตำแหน่งนี้ x จะเป็น 4 เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x ก็คือ x 0 y 0 และ x เป็น 4 y เป็น 0 ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเขียนกราฟอย่างคร่าวๆ ลักษณะของข้อนี้นะคะ พาราโบลาจะเป็นพาราโบลาคว่ำเนื่องจากว่าหน้า x กำลังสองนะคะติดลบ เป็นพาราโบลาคว่ำใส่สเกลที่พิกัดแกน x แกน y จุดวกกลับของเราคือ 2 4 x เป็น 2 ค่ะ y เป็น 4 อยู่ณจุดนี้ ส่วนจุดตัดแกน x นั้นอยู่ที่ 0 0 แล้วก็ 4 0 ค่ะ จากนั้นเราก็จะวาดกราฟพาราโบลาเป็นพาราโบลาคว่ำในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ